แต่ขี้เหร่เขาได้ขี่ม้าขาวอันดำมืดเข้าไปในป่าทึบอันโล่งกว้าง ม้าของเขานั้นวิ่งในน้ำฝุ่นตลบวิ่งบนบกน้ำกระจาย ทันใดนั่นเองเขาได้เหลือบมองไปเห็นนกตัวหนึ่งเกาะอยู่บนต้นไม้สองต้น เขาได้จกปืนสั้นอันยาวเหยียดของเขาออกมา ยิงไปหนึ่งนัด เฉียดกระดูกแต่ไม่ถูกเนื้อ นกตัวนั้นได้ตกลงมาตายและบินหนีไป และแล้วเช้าอีกวันหนึ่งในเวลาสองทุ่มสามสิบแปดนาทีกับอีกห้าสิบวิ เจ้าชายรูปหล่อแต่ขี้เหร่ได้ตื่นขึ้นมาจากที่นอน เพื่อแปรงหน้าและล้างฟัน เหมือนที่เขาเคยทำทุกวันก่อนตื่นนอน มันทำให้เขาพร้อมที่จะเข้าไปในห้องน้ำเพื่อกินน้ำและดื่มข้าวอย่างสบายใจ อาหารโปรดของเขาคือกะเพราไก่ใส่เป็ด ชอบเผ็ดๆแบบไม่ใส่พริก แต่เขาชอบกินพริกจากเมนูนี้มาก แต่เจ้าชายรูปหล่อแต่ขี้เหร่เป็นคนที่
ก็มาดิครับ เดี๋ยวก็ตบปากแตก หนึ่งไม่โดดใส่เดี่ยวได้หมด อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด
Oh my God! Wow!